นร้อนไอแซค
ISSAC ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เขาบอกว่า สี่ รัฐเนี่ยนะคะ ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นที่ลุยเซียนา ฟลอริดา มิสซิสซิปปี แล้วก็อลาบา มาค่ะ
Oil rigs in the world helping
ประกาศภาวะฉุกเฉินเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนไอแซค
quiet the concern. The Gulf of Mexico is a menacing storm system, and the storm battered Haiti first, and it This system, especially since it's only forecast to be a Category one storm, but if it gets a higher intensity than that, then everybody here is gonna
เรียบร้อยนะคะมีการสั่งอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากบ้าน เรือน บริเวณชายฝั่งแล้วก็ ที่ลุ่มซึ่งเป็นพื้นที่ เสี่ยง ขณะที่ ประชาชนอีก ส่วนก็กักตุน อาหารแล้วก็น้ำดื่มเตรียมอพยพถ้า จำเป็น
ครับ
ศูนย์เตือนภัยเฮอริเคนแห่ง
start to worry, and, and residents may be on the move.
ชาติสหรัฐรายงานบอกว่าพายุโซนร้อนไอแซคมีศูนย์กลางอยู่ทาง
Right now, a voluntary evacuation in place.
ตะวันออกเฉียงใต้ห่างจากปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร คาดว่าจะกลายเป็นเฮอริเคนระดับที่หนึ่งที่ความเร็วลม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งก็จะถือว่าครบรอบที่ระลึก เจ็ด ปีของเฮอริเคนคาทรีนาที่พัดถล่ม้นิวออร์ลีนตอนปี
โอ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้น
ครับ
จำได้ไหมคะ
Stocking up on groceries and filling their cars with gas.
มี ผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย คนเลย
ใช่
This is their last chance to get ready before Tropical Storm Isaac hits Tuesday or Wednesday.
ทีเดียวค่ะ หน่วยงานบริ บริการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนกลางของสหรัฐนะคะ
Likely be a hurricane by then.
เชื่อว่า ครั้งนี้น่าจะเอาอยู่
Isaac could hit New Orleans
เพราะว่า
exactly eleven
อืม
สหรัฐเนี่ยได้บทเรียนมาแล้ว
years since Hurricane Katrina ravaged the city.
แล้วเขายกเครื่อง ระบบ ป้องกันภัยน้ำ ท่วมใหม่ทั้งหมด
For more now, ready or get
อื
อยาก
out.
ม
ทราบ จริงๆเลยระบบใหม่
That is the choice for residents along the U S
คืออะไรอ่ะอยาก
ก็เหมือนกับว่าเขาเคย
Gulf
ศึกษา
เจอเรื่องใหญ่เขาวางระบบแล้วเหมือนกับประเทศบางประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เขาก็เรียนรู้ เอาเหรอฮะ
ได้วางระบบ
มีแล้ว
แต่เรายังไม่มีอะไรมาทดสอบ
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมฮะเฮ้ยไม่ใช่เราประเทศบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แต่ของของเขาบอกคราวนี้ <laughs> บางประเทศนะ
Devastating
ฮะ
รอรอทดสอบอยู่ว่างั้น
Hurricane Katrina.
ฮะฮะ
นะคะอันนี้เขาก็มั่นใจเพราะของเขายกเครื่องแล้วนะคะ ส่วนการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเมื่อวานนี้ที่ที่เทมป้าค่ะ ต้องการที่จะเปิดตัวนายมิตต์รอมนีย์เป็น ผู้ชิงตำแหน่ง